โอเค สวัสดีทุกผู้ชมนะครับ วันนี้มาไลฟ์สดในมือถือครั้งแรกนะ ก็ไม่เคยไลฟ์เหมือนกันนะครับ ก็คือมาไลฟ์สดในมือถือครั้งแรกนะฮะ วันนี้ผมก็ อันนี้ก็ไม่มีอะไรทำครับ คือกลับมาจากบ้านก็คือยังไม่มีอะไรบ้าง คือกลับมาจากหน้าเลยนะครับ ก็เพิ่งกลับมาจากบ้านนะครับผม เอ้ย เพิ่งกลับมาจากหน้านะ ก็ในวันนี้ก็จะมาเล่นอะไรดี วันนี้ผมจะมาโหลดเกมแล้วกันนะครับ ก็วันนี้จะมาโหลดเกมแล้วกัน หน้านะ ก็ในวันนี้ก็จะมาเล่นอะไรดี วันนี้ผมจะมาโหลดเกมแล้วกันนะครับ ก็โหลดเกมแล้วกันวันนี้ เสียงดังไปปะ โอเคนะ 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 เสียงดังโพดอะ วันนี้ก็ไลฟ์สดในมือถือครั้งแรกก็จะมาโหลดเกมใน GTA แล้ว อันนี้ไม่มีตัวเกมตัวเองนะครับผม ก็ขอผมมาทดลองเล่นตัวเกมของคนอื่นก่อนแล้วกันนะฮะ ก็นี่ครั้งแรกเลยที่ผมแบบลองมาเล่น อะไรวะ ตัวเกมของผมเองอะ ไม่ใช่ตัวเกมของผมดิ จะเอาของคนอื่นมาเล่นนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยสร้างตัวเกมใหม่ของตัวเองนะ เพราะว่าผมจำไม่ได้ละว่าจำไอ้นี่ไม่ได้ละ อะไรวะ มันเรียกว่า จำไม่ได้นะฮะ ว่า mod ผมมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมจะเอา mod จากในคอมมาใส่ในมือถืออีกทีนึงฮะ มันมีวิธีแปลงอยู่นะ เดี๋ยวหาทำ เดี๋ยวลองหาวิธีดูนะ หาแบบแจกตัวเกม GTA San MAB นะเอาโหลดจากช่องนี้แล้วกันนะครับผม
สวัสดีทุกคนกันด้วย
ก็ขอบคุณช่องนี้นะครับ เดี๋ยวจะวิธีลงเกมในมือถือมันก็มีอยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ Data อันนี้ตัว Data นะฮะ อาจจะยังไม่รู้ว่าสมัยก่อนก็เคยเล่นนะครับ ในเกมในมือถือนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ลืมหมดแล้วครับว่ามอดมันลงอะไรยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยววันนี้เอาแบบธรรมดาไปก่อนแล้วกัน OBB 1 จิกกว่าเลย แต่ไม่เป็นไรครับพื้นที่เรายังเหลืออยู่ ครั้งแรกเลยครับที่ผมโหลด GTA ในมือถือครั้งแรกนะไม่ใช่ครั้งแรกหรอกหลายครั้งแล้วแหละแต่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลา มาเล่นนะฮะ เอ้ยแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นหรอกในมือถือส่วนใหญ่จะเล่นในคอมนะฮะ เล่นอะไรรอดิ เกมผี เกมผีแล้วกันนะ เกมผี กล้องไม่เปิดแล้วกันนะฮะเกมผี เกมผีเลย กระตุกว่ะ นะ อันนี้คือไลฟ์สดในมือถือครั้งแรกนะครับ อันนี้ไลฟ์สดในมือถือครั้งแรกก็อันนี้ก็ไลฟ์ครั้งแรกจริงๆนะฮะ ใครยังไม่รู้นะ ปกติคือช่องเก่าไม่ค่อยไลฟ์สดเลยนะครับ ก็คือแบบ อะไรอะผมไลฟ์สดได้เป็นแล้วช่วงนั้น ผมไลฟ์สดไม่เป็นนะครับก็เลยแบบไม่ได้ไลฟ์เลย มือถือว่าก็ยังมีแผนว่าจะเปลี่ยนใหม่เป็น S22 อยู่นะครับ ว่าจะเป็น S22 Ultra นะฮะซัมซุงนะฮะผู้ชื่อแบรนด์เลยแล้วกันนะครับเขาไม่ได้จ่ายนะครับ ผู้ชื่อแบรนด์ตรงๆมาเลยแล้วกันนะว่าไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับ Samsung S22 Ultra มันก็หาว่ากะว่าจะหาซื้ออยู่นะเพราะว่ามันมีแบบ Snapdragon 8 Gen 1นะฮะ ก็เลยกว่าเครื่องนี้พอสมควรเลยนะฮะ แล้วมันค่อนข้างแรงกว่าเครื่องนี้พอสมควรเลยนะ ก็คือเวลาไลฟ์สดเนี่ยเครื่องมันร้อนนะเนี่ยกระตุกละ แบตกินแบตด้วยฮะเอ้ยแบตมันไหลด้วย แบตค่อนข้างจะไหลเลยนะฮะก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะไลฟ์สดนานๆนะเครื่องนี้ ส่วนใหญ่จะใช้แต่คอมอย่างเดียวนะก็ จริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกครับแต่ว่า ในเรื่องของ CPU เนี่ยค่อนข้างมีปัญหาอย่างมากเลยฮะแล้วก็บวกกับอัพ UI มาด้วยนะ อันนี้ก็จะยิ่งไม่ไหวกว่าเดิมนะฮะ อันนี้ก็ยิ่งไม่ไหวเลย พื้นที่ก็ไม่ค่อยพอเท่าไหร่ครับ ก็ใช้ถ่ายลงถ่ายรูปนะ คุณดูไม่มีเป็นไรครับผมก็ขอได้อะไรได้ขอได้สัก190 sub แล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ก็เป้าหมายก็ใกล้จะเป็นจริงแล้ว ก็คือจะ100 sub แล้วครับผมจะแตะ100 sub แล้วจะแตะ100 sub แล้ว อ้าว เหี้ยแล้ว ในนี้ไม่มีหาเลยเลย ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวจะสร้างโพลแล้วกันนะ แชทโพลเลย ใครว่าผมก็เบียวก็เบียวไปเถอะนะครับเพราะว่า ก็หาเกมรอระหว่างโหลดเล่นเสร็จนะ ฟึบ อันที่6ละ ผมกลัวตรงนี้แหละเนี่ยไอ้เขากลัวตรงนี้ผมค่อยกลัวเลย แต่ผมกลัวว่าพอหันมันเวอร์ชันเนี้ยหันแล้วมันไม่หายด้วยนะ นี่แหละจุดที่ผมกลัวคือตรงนี้นะครับ คือถ้าหันแล้วไม่หายก็ซวยเลย ไปเลยแล้วกันนะห้องนี้ไม่ค่อยอยากอยู่นานครับ มีสองกุญแจเลย นะฮะ อุ้ย แบตเหลือ15แล้วแป๊บเดียวเอง เครื่องนี้ประตูนี้มันจะไม่เปิดแล้วนะเดี๋ยวเอาไว้เปิดที่หลังฮะ โอเคนะเจอละ
โอ้ย
อุ้ย นี่ไง ไปเปิดห้องนี่มันมีน้ำแดงอยู่ด้านล่างแล้วกันนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าห้องนั้นมีอะไร นะคุณดูไม่มีเป็นไรครับผมไม่ค่อยสนใจนะ โอเค เฮ้ย ผีตรงนั้นน่าบ้าไปแล้วนะ โผล่มาได้ไงวะ ไปเลยแล้วนะผมว่าไม่มีอะไรละ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะต้องได้หยุดครับ ไปหน้ามาก็จะแบบกะว่าจะเก็บบรรยากาศให้สักหน่อยแล้วแต่พอดีว่าเพิ่งจะได้มาเปลี่ยนบัญชี เพิ่งจะ ได้มาเพิ่งจะว่ารูปแต่ละรูปว่ามันก็เกินความส่วนตัวไปนะ เกินความส่วนตัวนะผม โอเค ผมว่าไม่ผมน่าจะเต็มละ โอ๊ย โฆษณามาทำไมต่อดีวะโอ้ไม่เข้าใจ อ่ะโหลดเสร็จแล้วนะ
M O New
โอเค
มันไปหอย M O
เดี๋ยวชูวิธีโหลดให้ดูนะว่า สมัยแต่ก่อนมันก็เคยโหลดนี้จริงๆนะฮะ โอเค ก่อนอื่นก็โหลดตัว APK นี่ก่อนนะ 2.00 เนี่ยถ้าไม่ได้ก็หา APK ตัวอื่นนะ ปึ๊บ
โหลดเวอร์ชันอะไรเนี่ย ไม่ต้อง
โอเคนะกดเสร็จนะ โอเคโหลดเสร็จแล้วก็ไม่ต้องแตกไฟล์ก็ได้ฮะแค่ copy มาครับ ก็ตัวนี้ฮะก็ copy ไป อ่ะแตกไฟล์ก็ได้ เพื่อความง่ายครับ แฟ้มลับของ OBB นะไอ้ ต้องใช้ OBB นะผมเขาก็บอกมาอยู่นะ ก็กด copy ได้เลยฮะ ตอนนี้แล้วก็วางนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ลบนะครับผมปึ๊บ แล้วก็แตกไฟล์ OBB นะครับผมก็รอไปฮะ ยาวๆยาวๆ โอเคนะแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยครับผม ก็แล้ววะนี่ตัวนี้นะ ก็ตัดแล้วก็คันเราก็ตัดนะครับลบมันคือลบนั่นแหละอ่ะปุ๊บ OBB นะปุ๊บวางครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูว่าเข้าเกมได้ไหมถ้าเข้าเกมไม่ได้ผมอายเลย เข้าเกมไม่ได้โอ้โห ลองดูตัวเกมว่างเปล่านะครับคือตัวเกมไม่มี mod นั่นแหละอ่ะเอา OP มาใส่ละ โอเคก็เข้าได้นะผม ก็เข้าได้นะปกติ โอเคนะครับ
Freedom.
To be scared of
อ่ะเข้าเกมเลยแล้วกันนะ
After 5 years on the East Coast, it's time to come home. What's up? Carl is sweet.
นี่ฮะ เหมือนเป๊ะเนี่ย เหมือนในคอมเป๊ะ
After 5 years on the East Coast, it's time to come home. What's up? Carl is sweet.
นี่ฮะเหมือนเป๊ะเนี่ยเหมือนในคอมเป๊ะ
Stop delaying my game.
อะไรฟึบขอรถหน่อยขอรถหน่อย
Don't take this personal, but you getting jacked. Get out of my way!
ขอรถหน่อยขอรถหน่อย
Take this personal.
Police are everywhere today.
Grove Street. Home.
โอเค
At least it was before I fucked everything up. $200, man. Go smoke some Chiba.
Grove Street Home นะอันนี้เอามาถึงละ
I smoke 'cause it gives me knowledge.
เออ
Keep tricking. I'm sorry, them clothes not
That's the best you got?
you.
Move on, bitch.
โอเค ตัวเกมนี้ใช้งานได้ครับผมก็ปกตินะ เออ โอเคแล้วผมก็เอา โอเคมีมอสนะไปใส่ โอเคมีมอสนะไปใส่ อย่าเปลี่ยนชื่อไปครับปึ๊บเรียบร้อยพอเปลี่ยนชื่อเสร็จก็เข้าเกมได้เลย เปลี่ยนชื่อปึ๊บเรียบร้อยพอเปลี่ยนชื่อเสร็จก็เข้าเกมได้เลย อ้าว ไปฟึบโอ้โห เราให้มันเล่นได้สักหนึ่งภารกิจก่อนนะ แล้วก็ผมว่าน่าจะผมรู้วิธีละ ก็ต้องเอาไฟล์ตัว config ไปใส่ของตัวเกมหลักก่อนนะ ประมาณนี้นะ เผื่อใครยังไม่เคยเห็น GTA ในมือถือนะ
Home.
หน้าตาเป็นประมาณนี้นะ
Before I fucked everything up.
เผื่อใครยังไม่เคยเห็น GTA ในมือถือนะ หน้าตาเป็นประมาณนี้นะ
Grove wear snitch jackets.
You want to drive?
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
You know me. It's not cut. Keep the value and keep it real.
แล้วก็ออกเกมนะ เพื่อให้มันสร้างไฟล์เฉยนะเพื่อเข้าไปให้มันสร้างไฟล์ โอเคนะไม่น่าจะไม่ต้องเปลี่ยนหรอกฮะตอนนี้
โอเคนะไม่น่าจะไม่ต้องเปลี่ยนหรอกฮะตอนนี้
โอเคนะ ก็เราเข้าเกมใหม่อีกทีนึงอะ โอ้โห หลุด น่าจะเป็นเพราะตัวเกมนะ น่าจะบั๊กนะ
เข้าเกมใหม่อีกทีนึงอะ
โอเค โอ้โห โอเคฮะ เดี๋ยวผมขอจบไลฟ์นี้แค่นี้กันนะครับผมไปละ
น่าจะเป็นเพราะตัวเกมนะน่าจะบั๊กนะ